สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู Oulongxan เด้อมื้อนี้น้องอูกับตุ้ยไปตลาดมาเนาะแม่บอกให้ซื้อปลานางมาทุกคนสิมาเฮ็ดหมกเนาะทุกคน พอดีมาฮอดเฮือนปุ๊บแม่ก็เตรียมเครื่องให้ทุกอย่างเลยบ่แม่เตรียมทุกอย่างเลย เพิ่นบอกว่าย่านอันน้องอูกับตุ้ยเฮ็ดคลิปเพิ่นก็เลยเตรียมเครื่องให้เนาะทุกคนเนาะมักมีอันนี้มีหัวสีไข่มักเผ็ดมีหัวหอมแล้วก็สิมีใบผักอัน อ่าใบใบเขาเอิ้นใบอันใดก็ใบบักขี้หูดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิมีหอมป้อมเอ้ยบ่แม่นหอมซีหอมบัวแล้วก็สิมีผักอีตู้เนาะทุกคนเนาะน้องอูสิมาเฮ็ดหมกเฮ็ดหมกปลาอันนี้ทุกคนกินข้าวแลงเนาะ สิพยายามเฮ็ดให้ไวที่สุดเนาะแล้วก็สิใส่มะแข่นอันนี้เด้อสิใส่มะแข่นสิเอามะแข่นใส่นำอู้ไปซอกมะแข่นอยู่ตลาดแล้วคือแบบตัวนี้นี่ดีที่สุดแล้วตัวนี้นี่นะ ในบรรดาอันมะแข่นที่อยู่ในตลาดนั่นคือตัวอื่นนั่นคือแบบดำๆแล่ๆซะเนาะ เดี๋ยวน้องอู้สิเอาเครื่องทุกอย่างลงไปตำก่อน ต้องได้ใส่ข้าวเบื่ออีกได้หันน้องอู้มาข้าวเบื่อไว้ละเดี๋ยวน้องอู้สิเอาข้าวเบื่อมาตำใส่พร้อมกันเลย มาตำใส่พร้อมกันเลยจังมันจังประหยัดเวลาเนาะแท้จริงบ่ตำใส่พร้อมกันก็ได้ น้องอู้สิเอาเกลือใส่ก่อนเด้อบัดนี้ น้องอู้สิใส่มะแข่นแด้ เดี๋ยวใส่ก่อน เอามะแข่นใส่ ต้องไปล้างก่อนมะแข่นนี่
เละพูด กินเหลือง
ใส่หลายบ่แม่
น้อยน้อยก็สิซื้อหลาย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 เพิ่นหึน
ส่ำนี้ได้บ่
อืม
นี่เนาะเอาไปล้างก่อน
อืม
เอาก่อน นี่ แล้วก็สิใส่ข้าวเบื่อเข้าไป มะแข่นก็ใส่ละ เกลือก็ใส่ละ ข้าวเบื่อก็บ่ต้องใส่หลายหลาย ใส่หลาย
บ่เผ็ดปานใดก็อย่าเสนอเองก็ตำไปให้หลายนั่นให้ซื่อๆ
วะ
อืม
ลูกใส่หมดแล้วเดะนี่ บ่เผ็ดติเนาะ
อืมก็เก็บออกถ้ามันเผ็ด
มาเก็บสองหน่วยนี้ออกซะ
อืม
ย้านแม่เผ็ด
อืม อืมอืม เฮ็ดหลายหันซื่อๆ
อื้อหอมเนาะ มีอัน
อืม
มะแข่นเข้ามาช่วยนี่ ผู้เดิมมักนี่กับดิบก็บักแซ่บๆเด้อนี่ แข่น ก็บ่ได้กินหมกใส่มะแข่นสิบ่กโดน
มันขี้หูดมัน
ลูกกำลังว่าสิซอยใส่อัน
หอม
บาดนั้น
ตำมันจึงหอม
ตำเอาวะ เอาอันนี้มาห่อ ตำคัก อืม เออ จั่งตำแน่น
อีกอีก
อื้อหอมขนาด หอมเครื่องขนาด ตำแล้วมันก็สิแหลกหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ไอ้น้องอุ๊ก็สิเอาอัน
อืมซีมันก่อนแจะแจะเบิ่งหัน
แจะเบิ่งก่อนเนาะปรุงเครื่องก่อน
อืม มันพอดีแซ่บพอดีนั่นแหละเขาก็จึงเอาคนสปาเขาคนสปาเขาก็บ่อยากแจ๊ะมัน
บ่ลูกสิอันนั้น ลูกสิปรุงก่อนแล้วจั่งค่อยเอาโลปลาลง
ปรุงแจะแจะเบิ่งมันพอดีเลยค่ะ เบิ่ง
แม่บอกให้ปรุงก่อนแล้วค่อยเอาปลาลงแม่ว่า น้องอุ้ยใส่น้ำปลาเด้ อยู่นี้บ่ค่อยมักกินปลาแดกปานใด กินอยู่แต่ก็แบบ บ่ค่อยปานใดหั้นนะ บ่คืออยู่เรือนน้องอูน้องอูแบบเรือนบ้านน้องอูนี่สิใส่ปลาแดกซี้นะ ใส่แป้งนัวเนาะ น้องอูตำเกลือไปได้ละ บางคนอยู่เวียงจันทน์เพิ่นก็สิเอาไข่ใส่เนาะแต่ว่าน้องอูก็สิบ่ใส่ดอก อืม จาง น้ำปลาใส่ ซิมบ่
แซ่บแล้วไหม
อืม
มัน
จางบ่
ขึ้นหน่อยหนึง เอาให้จาง พอ
โอเคพอแล้วเนาะ
อืม จะเฮ็ดเทื่อแล้วก็บ่แซ่บๆมุกอันนี้หรือว่าเนาะ
ปลานะคะ
แต่ว่าเฮ็ดหลายโพดแล้วมัน
เออ
<laughs> มันก็ฟื้อ ต้องมีบ่หรือว่าเอาสต็อกมัน
เอาพอกใส่ครกก็ได้เสียดายอัน
ต้องเบิ่งก็ได้อืม
ตักออกไปออกมา
อืม
เอาหอมใส่ แต่ว่าสูตรอยู่เวียงจันทน์บางคนคือเพิ่นจะใส่ไข่แต่ว่าน้องอูบ่มักเลย
เห็นว่ามันเป็นกินไข่เนาะ
ตอก อืมตอกเพิ่นสิตอกไข่ใส่
ใช่หรือว่าบางคนก็บ่ใส่
เวลาเอาไข่ใส่แล้วมันสิอู้ตายฟงหมดมันสิแน่นดีอะนะ
มันบ่หอมปลา
เวลาเราอันนั้น เราเฮ็ดอันนี้ก็ได้คนคน
เอาใส่ถุง เอาไปกินแล้วกัน ใส่ใส่อันนี้
อืมหน้าตามันก็สิแบบนี้
เรียกกระซุกดอกตาเนี่ยเนาะ
อืมคันเราใส่มะเผ็ดแห้งมันก็สิเป็นสีอีกแบบหนึ่งใส่มะเผ็ดดิบก็เป็นสีอีกแบบหนึ่ง อืม ใส่ผักใส่หอมหลายๆมันจั่งบ่คาว
เดี๋ยวไว้เฮ็ดเฮ็ดหมก
โอโอเป็นคนปรุงแม่เป็นคนห่อ
เฮ็ดจักอัน
แล้วแต่แม่
พอเนาะ
อืมบ่เฮ็ดหมกใหญ่หลายก็ได้
โอ้ยใหญ่แกติ เอาว่าบ่มีน้ำกี่เสร็จอู
ฮะ
บ่มีน้ำ นึ่งมามันใหญ่มีเนาะ
นึ่งมาพู้นละ อืม เฮ็ดมีน้ำแต่แรกนี่อันนั้นเลย จักหน่อยเดี๋ยวบัดนึ่งมาน้ำเหี่ยหมด เอาบ่ อันนี้ใบตองแต่มึงห่อข้าวต้มมัน
จะได้มันทำ
อืม เอาบ่
มีทุกสามสามหัวเยอะ
เอาไว้นี่เดี๋ยวลูกสิเอามา
เพิ่นเพิ่นก็หิวข้าวแล้วติ
จำมันอื่นก่อนเด้อ
จำดอกหมกปลาอีบ่แซ่บโอ้ยไปกินก่อน นะ ใส่กันบุมบำบุมบำบุเดียวปลา เดียวสุก ดังแต่มันอีบ่มีน้ำบ่ใส่จักหน่อยนี่
มี
อืม
เดี๋ยวเนื้อปลามันก็ออกมา มูได้หมกปลาแซลมอนก็หลายให้หลายว่าเนาะ
อืมมันได้
แม่ไปกินเอาเด้อหมด
โอ้กะ ไปใส่อันนั้นแล้วก็ไปกินเท่าน้อยเท่าน้อยหั่นล่ะบ่
อืม ว่าสิเอาหอบเมื่อวันล้องชานอันอันนึง
ลืมซ้ำ
วัดมือเออ ลืม
ไปแต่ก็ลืม
ย่า มื้อหน้าก่อน
แม่ก็เอาไว้แช่แข็งพุ่น
แล้วค่อยเอามาอุ่นกินนะ
เออพ่อเนาะ เมื่อยกิน เออจะเมื่อยก็ยา จะเมื่อยก็ยาเจ้าก็อีกิน สวยบ้า สิได้กินง่ายๆอ่ะ
มื้อหน้าซื้ออันมาแล้วมาเฮ็ดต้มยำกินคือสิแซ่บ ต้มยำส้มๆ
เออ โอ้โต๊ะไอ้ตัวนี้ก็ชาติ
อันสุดท้าย ห่อแล้วแล้วก็
ปกเครื่องมัน
เอามานึ่งแล้วก็เอาผักมาโปก
อืมมันจึงมันจึงสุกง่ายมันหุ่มอยู่ในนี่
อืม
ตัวนี้พริกมาสองมากไปสิโดละ อ่ากาดฮ่องเต้ สุดท้ายด้วยผักอันนี้สุดแซ่บเป็นยาอีก
ผักอีหุ่ม ไม่เอามาใส่
อ่ามาแต่หอพระพุ่มเด้
เออ อ่ะ
อ่าความไวปะเนี่ย
ถ้ามัน
บึดเดียวสุก
จะมาเบิ่งผักจะมาเบิ่งผัก
อืม คันว่าผัก
จะให้ผักอันนั้นผักเปื่อย
คันผักยุบแล้วกะ
พริก
เขาก็เอาออก
โอเค มาปิ้งผักก่อนนึ่งผัก แม่เกี่ยมให้ทุกอย่างอันหนึ่งอะไร พอดีมาพอได้อันได้ถ่ายคลิปเลยทำบทคันคันมาในงมอยู่นี่ก็คือยังพอได้เกี่ยมถ่ายคลิปอันเนี้ย อีกอีกจักน้อย อีกจักน้อยพักกันสิได้ ระหว่างที่ทามกสุกเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็สิเห็นคลิปที่ตัวโย้ยปล่อยออกไปเนาะตัวโย้ยก็จักไม่ยังอันมักแข้งอันถ่ายเวลาที่แบบอู้เป็นทันเป็นนี้สิหั้นน่ะก็คือหลายๆคนก็ว่าเออแบบ น้องอู้มันเป็นหยังคือแบบว่าเออแบบได้หนึ่งแสนซับแล้วแล้วก็ลูกก็ใกล้สิเกิดแล้วเป็นหยังคือเศร้าหั้นน่ะคือน้องอู้ก็บ่ฮู้แนวสิว่านะทุกคนแบบ มันปกติแล้วน้องอู่อยู่ Oulongxan น้องอู่ก็สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปหั้นมานี่แบบน้องอู่อยากไปไสน้องอู่ก็สิได้ไปสิหั้นนะย่างไปหั้นมานี่เสิงแบบว่าบ่ได้ไปไกลเรือนก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างสิหั้นนะแต่ว่าพอน้องอู่มาอยู่เวียงจันทน์แล้วแบบอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากอันเดิมมันก็บ่ได้เฮ็ดตามตามที่แบบเราเฮ็ดหั้นเราเคยเฮ็ดหั้นนะปกติเราก็สิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะมาอยู่นี่แล้วแบบเรามาท่าเกิดลูกอันเดียวแล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ละอันก็รู้สึกว่าแบบบางเทื่อก็รู้สึกว่าแบบอยู่ล้าๆหลายเกินไปแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเออคือบ่มีค่าบ่มีอันเดอสิหั้นนะแล้วก็แบบประสบกับไปเห็นอันแบบว่าไปเห็นคลิปอันที่อยู่อันทางภาคใต้ของลาวที่แบบน้ำท่วมเนี่ยหั้นนะแล้วฟ้ามันก็มืดแล้วน้องอ้วนบ่ฮู้บ่ฮู้นะทุกคนน้องอ้วนเศร้าเศร้าเศร้าใจสิหั้นนะแล้วก็จักแม่นหยังบ่ฮู้นะบ่ฮู้ก็บ่ฮู้สาเหตุว่าตัวเองหั้นเป็นหยังแล้วก็แล้วโต้ยก็เออแบบ <laughs> โต้ยก็ลมอู้แนวนั้นแนวนี้อู้ก็เออแบบมันน่าจะเป็นอาการซึมเศร้าหรืออาการอันเดอหั้นแหละแต่ว่าน้องอู้ก็ฮู้ตัวตัวเองเดะแต่ว่าก็พยายามฮึบฮึบฮึบสิหั้นนะก็ตอนนี้ก็หลายๆคนว่าแบบน้องอู้แบบอยากให้ลูกออกมาอันเดอบ่อันเดอสิแบบใจก็อยากให้ออกแต่ว่าก็จนถ้าเฮอมือเจ็บพู้นแหละสิออกมื้อใดก็ออกแต่ว่าอู้ก็บ่ได้คองท่าถึงขนาดนั้นทุกคนแต่ว่าส่วนหลายหั้นแบบสิเศร้าใจเรื่องที่แบบว่าอันตัวเองหั้นแบบบ่ได้เฮ็ดหยังเต็มที่อย่างที่เคยเฮ็ดหลายกว่าสิเป็นประมาณนั้นทุกคน <laughs> ก็ขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงเนาะแต่ว่าอันอู้มันก็อยู่ไปเรื่อยๆสิแหละจนมื้อเกิดลูกพู้นแหละแล้วก็ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใดคันถ้าว่าอันฮอดมื้อเกิดแล้วแบบบ่เจ็บท้องหรือว่าเป็นจั่งใดก็รอท่าติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดอู้ก็บ่ฮู้ตอนนี้เพราะว่าเรารอท่าเกิดธรรมชาตินะก็เลยว่า รอรอไปทุกคนเพราะว่ามันแม่ก็บอกว่าบางเทื่อมันก็จะก่อนเกิดก่อนทิศหนึ่งบางเทื่อมันก็จะเกิดหลังอีกทิศหนึ่งสิหั้นนะเพราะว่าอ่าประจำเดือนมันก็บ่ได้แน่นอนขนาดนั้นหั้นนะทุกคนถึงว่าเราจะบอกประจำเดือนถูกแต่ว่าเวลาลูกสิเกิดมันก็บ่ได้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะตามที่หมอนัดขนาดนั้นบางคนก็จะกายหลุดอาทิตย์หนึ่งบางคนก็จะกายไปอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะรอท่าเบิ่งนำกันแต่คันถ้าว่าอยู่จนฮอดสี่สิบปลายสัปดาห์แล้วแล้วก็กวดคันว่าลูกบ่โอเคก็คือสิได้ผ่าออกหั้นแหละทุกคนคันว่ายังแบบบ่เจ็บท้องยังบ่อันใดหั้นนะก็แบบคือสิได้ผ่าออกแต่คันถ้าว่ายังปกติทุกอย่างก็อู้ก็สิยังรอท่าอ่าเกิดธรรมชาติอยู่เนาะทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้น้องอู้เด้อ <laughs> น้องอู้ก็สิพยายามแบบเออถ่ายคลิปนั้นนี่มาให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพื่อแบบทุกคนอยากเบิ่งเนาะ <laughs> กะน้องอู้มื้อนี้ก็ไปตลาดมาแล้วก็แม่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทาแบบว่าอันเกี่ยมเครื่องทาเพราะว่าเพิ่นก็ฮู้ว่าอู้กับตุ้ยนั้นถ่ายคลิปสิหั้นนะมาแล้วมันสิซาสิหั้นนะเราก็เลยมาเกี่ยมเครื่องทาน้องอู้กับตุ้ยเนาะมื้อนี้น้องอู้กับตุ้ยก็ได้ไปสวนก็ได้นั่นได้นี่มามายุมายะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะน้องอู้กำลังนึ่งหมกนึ่งผักอันเดอไว้ทุกคนผักก็นึ่งสุกแล้วเนาะทุกคนเนาะดูได้ละ นึ่งเละหลายก็บ่ได้ เดี๋ยวมันเละ โอ้ย นี่ ผักอีหุ่ม นี่ นี่ อืม
มันจะสุกบ่เนาะ
สุก นึ่งบักโดนๆละ
เนาะ ไข่เบิ่งก่อน
ไข่เบิ่งมกนึงบนเพื่อความแน่ใจ เออ เดี๋ยวจับกันดู
ต้องอันนี้มันต้องแห้งบ่บ่สุกบ่ดิบเนาะ สุกแล้วติ
มากอันนี้ใบมีเลยตัว
นี่
หืม
เนื้อเดียวแหละ
ฮะบออันนี้ลูกซื้อมาจากตลาด
สุกเลย
มักลินไม้เป็นมักน้อยๆนึงน่ะ
สุกแล้วแหละ
สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
อืม
ไป
เอาอันเดียวนี่บ่
อืมนี่ก่อน
นี่แม่ยานบ่มีน้ำมีอะดิ
งอมไปก่อน เนาะ
อืม
งอมไปก่อนเนาะ
อืม
ตื่มหน่อยนึง
บ่ใส่ใบตองกินเลยเมื่อกี้
ห้า เนี่ย
เอาวะ
เลยก็ได้นี่ละ มันเป็นบดกัน
ใส่ใบตองกินเลยคันกินบ่หมดแล้วก็หุบแล้วก็ไว้ตู้เย็นใช่ไหม
หมดเออ
นี่
อ่าไป
นุ่มเลย
แซ่บคักแม่นบ่
อืม อูเป็นมกตังแซ่บ
บ่ได้ใส่อันนั้นเด้หั่นบ่ได้ใส่ปลาแดกใส่แต่มาก
แค่พักป่านี่
โอ้ยเจอประเดี๋ยวจัง
แซ่บเนาะอันมีมักลิ้นไหมอันนี้
อืมของของกับนี่
เข้ากันอยู่เนาะ
แซ่บสุดแซ่บหมดทุกอย่าง ต้มมะเขือกับบักหวานหวาน
อืม จะช่วยลดหุ่น
อืมตอนซาดขวัญเนาะ
อืม
เหมาะรสทุน
บ่ได้ลดหุ่นแล้วลดได้ทางที่กินข้าว
ขอกินก่อนทำมือนี่
อืม ตกเค็ม
พอดีจำ น้ำตาเขากินเนาะ อืม แม่พักนี้กุยเอาแม่
อืมรสชาติ
มันเป็นหยัง
เอออยากกินกันเฮ็ดล่ะเนาะ
ยันสลบ
กับที่จะอยู่บ่ได้มันสวยกินหลาย กินหน่อยนึงกินตามคำ
นะ อืม
ซีมซื่อๆแท้
ก็เห็นอันนี้โอ้คำหน่อยๆนั่นนี้แล้วก็เอาผัก
กินเลย
เอาผักตึ้มหลายๆเอา
มันกินแล้วมันยาว
พักไม่คุยเอา มาใหม่ๆคุยเอา
โควต้าสักนี่ล่ะ
ไปทำหน่อยๆกินมะเขือนี้ยังบตุ้ย
อยากซีมปลานี่ซื้อแพง
อร่อยมาก
อืม ข้าวป่าเนี่ย
แผลก็ป่าเนี่ย
อืม
มันแซ่บ
ไม่อู้เลยผมมักบ่ซื้อเสื้ออู้
มันแพงเนี่ยก็บ่เลยก็เลย
บ่แม่น
บ่แม่น
มันเนี่ย
เพิ่น
ตอนไปปิ้งแล้วอัน
เออใส่มัน
ปิ้งแล้วมันติดใจอ่ะใจฮาเลยว่าบ่กินเนื้อ
บ่กินเนื้อเห็นไหม
อืม
เจอไอ้ป้าจะบ่กินเนื้อ
อืม
ก็แซ่บอยู่เด้เนาะ
อืมแค่
เบิ่ง
ชุดป่านี่
นี่ก่อน
รุดป่านี่
ลองมาชุดป่านี่
อืม มันซื้อ
เดี๋ยวอยู่บ้านถ้าผมมีป่านี่
เสื้อมาแข่นนำไหนนี่
ไปทางละ
ไม่อยู่ลำคลอง
กูซื้อมาโดยเฉพาะ
อ่า คันมาแข่งมือก็แซ่บเลย
แซ่บป้าเป็นเกลือ
ซอกได้ซอกว่ามาแคนไม่ก็ได้งามที่สุดแล้วได้เลือกมาค่ะ มื้อนี้เขาจะไป เฮ็ดเปิดห้างบริจาคอยู่อัน ตลาดลาวตัวเนาะ
อืม
ไม่จ้าง
ช่วยภัยน้ำท่วม ลูก
โอ้
หนองทา
โยมนะ มากอันจะไรน่ะ
คุณ
อยู่สิเด้อ
คุณคุณ
ส่วน
เออมีโอแต่บ่ได้เอา
อย่างบ่เอาถึงฟักสิบห้าฟักเศร้า
จักแล้ว
มักอันเด้อ
มากอันน่ะ
กินไหม
อืมเห็นมักอีน้อยนึง
ว่าข้อยบ่ได้เบิ่งข้อยเห็นว่ามันออกอยู่แต่ข้อยบ่ได้เบิ่ง
น้อยๆอย่างบ่เป็นกิน
เอาเว้ยเนี่ยมันเขากินเนี่ยมันเขากินอยู่
เขาเก็บไปขายแล้วนะ
อืม ไปตอนทำไปต้นกันมากันมีด้วย
มาหุ่งจะเอาของเขามาบักหลาย
ยาเขา
เรื่องของเขาแล้วของเขา
ของเขานำแหละเขาดูแล
อืม
ของเขาได้ของเราได้เราก็มีสิทธิ์เอา
ยาคันเขาไปเขาก็เอามากิน เขาอยู่เพื่อเขากิน
แต่บ่เห็นเขาอะ
เขาก็ไปทำ
บ่ชอบไปบางสิ่ง
เขาก็ไปทำมาหากิน
อืมบางสิ่งเขาจะเฮ็ดหยัง
บ่นอนสหูเสีย
นอนแม่ว่าเขามานอนทุกแลงทุกเช้า ตอนสวยเขาบ่อยู่เขา คักอยู่เนาะ
มา นี่แม่คุยเอาแม่เฮ็ดจังซี่เอาแม่คันบ่อยากกินข้าว
บ่แซ่บว่ะ
ครับ
บ่แซ่บ
เขาเขาเขามันหอม
อืมพอ
ซึม
แอปเปิ้ลเนาะ
เอามกมาเหอะแม่
เอาหมกอีก
อืม มกสมอดไฟจ้ะทุกแล้ว สิ้นมาขาวๆเนาะ
อืม
อ่ะกับหลายไก่บุแซ่บตึเยอะแยะว่าดีดดีดลีนดีขนาดเนาะ
อหย่าง
แคนน่ะ
ว่าบ่หืนปานใดนะ
อืมอืมอืม
เบิ่งเห็นเขากินแจ่วปลาปามกับดอกขิงคือว่าแซ่บแซ่บว่ะ
เอาอู้
มาไปแล้ว
อืม
น้ำบักหลาย
เนาะ
เอาเฮ็ดกินน้ำเลยนิ้ว
อืม
เสียดาย คุยก่อน
มันหรอกมันหรอก
เอาแม่แอปเปิ้ลนี่ใส่ไหม
แอปเปิ้ลอยู่เนื้อเราอยู่ทานเพิ่ง ทานทานกลางของนะ
มันโค้ง
ยังยันเนื้อนะ
มักแอปเปิ้ลหรือภาษาลาวเอิ้นมักโป้มเนี่ย
อันนี้มันแซ่บ
คืออีหุ่ม
อืม มา
อุ้ยแต่ลาวเครื่องโบราณนะ
แต่ว่าไปแต่เว้นโอ้ทำเหมือนไป
คักน้อง
หอม แค่เนาะมีคือคือมีปูน้ำจ้ะ
หอมเครื่อง
เนาะ นี่ อันนี้หั่นน่ะตัดต่อมาแล้วก็ด้นๆมันปงไปอีกเดี๋ยวกินอีก ไปตัดเติมกัน มันสูงนะมันกินบ่ได้ อืมอืมก็มีเครื่องซองไปแห้งแซ่บเนาะ มีกุ้งมีเหนียว มีปู
เดี๋ยวเดือนหนึ่งเดือนสองก็ได้กินเครื่องซ้อนแล้วมาลองสั่ง
อืม
มันจะไม่ยากเลย
อ่า เต้าหูเป็นอย่างตัวว่า
อืม
เต้าหูเป็นอย่างตัวว่า
อันเดียวผมเป็น
เซาบ่เป็นเนาะจะว่า
เออ
เนี่ยมันท่าแซ่บหลายเลย เอาพริกมะเขือสิเพิ่ม
กิน
สามคือเรียนตรง มันบ่คืน
อืม
อืม
น้ำลาย
สมัครน้ำลายตัว
หิวเลยอยากกินน้ำลายเอามาก็
หนังแอปเปิ้ล
อืม
ไอ้จะเจ็บหน้าท้อง
กินมาแล้วให้ออกกำลังกาย
เมื่อวานนี่คอยก็เจ็บลิ้นสาที่จะไปปวดก็จะว่าดี ตื่นมากับอะไร
อ่าเกียงหมดเลยเนาะ
สองมกเนาะ
สองมกของพักกับกับมืดอันเดียวกับมืด
ที่จริงที่จริงแม่นี่ สุดครึ่งเท่าไหร่
<laughs> ยังยังอยากกินอีกวะ
เอออดเอา
กินอีกเลย
อืม
รู้สึกว่ายังยังอยากกินอีกแต่ว่า
ขั้นขั้นนี้เธอเต้นมานะ
เออเพราะว่าจักหน่อยเดี๋ยวสิอ้วนกว่านี้ว่ะ
อืม
กินซ้ำนี้ก่อนข้าวแรงแด่
น้ำหนักแห้ง น้ำหนักแห้งคงที่ละ
หมดละ
อืม
กินสองมกข้าวแรงบ่ต้องกินหลายไม่สุวะ
อืม
อูนี่อิ่มละยัดเข้าใส่ยัดเข้าใส่ เพื่อนนะคือขนาดนอนแล้วเลย ทุกคนพอดีเฮ็ดหมกป่ามื้อนี้ก็คือ mission complete เนาะทุกคนเนาะแม่สุกยองว่าแซ่บกินแท้กินว่าผู้ใดก็ได้กะไปซื้อปลาอยู่ตลาดมาปลานางมาแล้วอูก็มาเฮ็ดเป็นอันหมกเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดหมกสู่ให้แม่สุกกินแม่สุกบอกว่าอูอันเฮ็ดหมกแซ่บให้อูเฮ็ดเพิ่นว่าเด้ว่าซั่นอูก็จัดไปทุกคน
แล้วย่องกินซื่อ
แม่นข้อยก็คิดแนวนั้น <laughs> เอ้ยเว้าไปแซ่บอยู่ข้อยใส่แป้งนัวหลายอยู่แต่ตอนน้องอูอยู่บ้านกับน้องอูก็เฮ็ดหมกให้แม่กินตลอดเนาะทุกคนเนาะแต่มาเวียงจันทน์กะ หรือว่าแม่ยองกินวะ
ว่ามันก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะตัวเนาะ
แม่นแล้ว
ตัวโยยังอยากกินแต่ว่าอดกินบ่บ่อดซื่อๆแม่นบ่
ไปเอาหมกแตงมากินหิวข้าวอยู่ อ้อ
อ่าเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเออพากันไปสวนมาแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวสิส่งคุณทรายเข้านอนก่อน อยากหาเลย <laughs> บ๊ายบาย